I don't know it's just something about you Got me feeling like I can't be without you Anytime someone mention your name I'll be feeling as if I'm around you in no words to describe you baby All I know is you take me high Can you tell that you drive me crazy Cuz I can't get you out my mind Think of you when I'm going to bed When I wake up think of you again You are my homie, lover สวัสดีวัยรุ่นที่กำลังทำอุปกรณ์อยู่ทุกท่านเองครับวันนี้เราอยู่กันในรายการเบเกอร์พาเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับมาจากหาดอา่าวพนางนั่นเองตอนนี้ก็เวลาเกือบสองทุ่มแล้วนะครับไปด้วยกันมี3คันนะครับมีผมมีพี่นินจา4 0 0แล้วก็พี่เซ็กหนึ่งานะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอเพียงคนละไลค์สองไลค์แล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้กด s u b สไครต์นะครับก็อย่าลืมกด s u b สไครต์ให้ผมด้วยนะครับ chạy mày mẹ toàn yoga lời anh này anh này yoga lời bà tiêu bài mãi bà tiêu bài mãi bài bằng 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 Hãy ha, ha, hãy năng phone trai gặp mấy lời cả học đều đều tìm đại Tự nhiên bác năng năng nó nốt cái cả đại Hãy năng phone trai gặp lời อ๋อได้ครับได้ครับครัสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีดีนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมไบเกรลือผยวก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again Bye bye ร่อยนะ